จากความฝันและจินตนาการ
ไอ้ที่ แคบเขาไม่อยากแคบ
สู่ฝันทำจริง ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ที่นั่น
เราได้นำเอาธรรมะ ธรรมชาติ ชาติคือประชาธิปไตยมาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้แก่แผ่นดินไทยบ้านเกิดครับ เราได้สร้างคนสร้างเยาวชน เพื่อเยาวชนร่วมกันสร้างชาติและพัฒนาบ้านเมือง ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้แก่เยาวชนไทย ให้เยาวชนไทยรักและหวงแหนแผ่นดินบ้านเกิดรักในวิถีชีวิตที่บรรพบุรุษเคยสร้างไว้ให้ครับ
มึงถือไว้อยู่นี่ นาน
และพวกเรากลุ่มเยาวชนธรรมะสร้างชาติได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
9 นาที 9 8 นาทีเนี่ยกูเคยถือ
สร้างศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาที่มีชื่อว่าศูนย์กิจกรรมตามรอยพ่อสานต่อแนวพระราชดำริซึ่งมีทั้งหมด 9 ฐานการเรียนรู้กู้วิกฤตด้วยศาสตร์พระราชาครับ โดยฐานที่ 1 คือฐานโคกหนองนาโมเดล ฐานที่ 2 ฐานคนดีดดิน ฐานที่
เบ้นมึงถือดิ
3 ฐานคนรักป่า ฐานที่ 4 ฐานคนรักทุ่ง
ตั้งแต่ นั่น ผู้
ฐานที่ 5 ฐาน
เฮ้ย
อังกฤษอะ
คนเอาถ่าน
เอามือใส่ตรงนี้
ฐานที่ 6 ฐานคนรักแม่
พยาบาล
ขา
ธรณี
นาตาจะเอา
มือสัตว์
ฐานที่ 7 ฐานคนรักน้ำ
ให้ บอกว่าให้ซื้อไม้เซลฟี่มา
ฐานที่ 8ฐานคนรักสุขภาพและฐานที่ 9 คือฐานคนมีน้ำยาครับ
ก็ไม่เคยเชื่อกัน
เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ให้แก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนของเราและต่างโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชน
อย่าสั่น เดี๋ยวมึงเจอเช็ดดินอยู่บ้าน
สามารถจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในศูนย์การเรียนรู้ของเราครับ
มึงขยันถือนะ
โดยศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ
มือนะไหม
ให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
เออ
การพึ่งตนเองนะครับโดยผู้ที่มาศึกษาหาความรู้นั้นนะครับ
เตะนั่นก่อน
สามารถที่จะลงมือปฏิบัติได้จริงนะครับ โดยมีพวกเรานะครับ และผู้เลี้ยงชาวค่ายกว่า 150 คนนะครับ
เฮ้ยมึงอย่าเขย่านะ
เป็นนักเรียนวิทยากรนะครับโดยที่เริ่มต้นนะครับมีเพียง
ไอ้นิก เฮ้ย ท้ายกูแล้ว
7 คนปัจจุบันนี้เรามีวิทยากรกว่า
ก็ ก็พูด
150 คนครับ
ไอ้กู
โดยพวกเรานะครับในการทำงานเรามีอุปสรรคต่างๆมากมายครับแต่พวกเราได้น้อมนำเอาพระบรม
โอ้ โอเค
เฮ้ย
ราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไอ้นิก เจ็บ
ก็มันยังสั่นอยู่
มาเป็นหลักในการทำงานครับ
เตะอีก
นั่นก็คือ
เรื่องของมึงสิ
เมื่อจะทำงานอย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้าง จงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผล จงทำด้วยความเต็มใจและซื่อสัตย์ครับ
พวกเรานะคะทำงานโดยใช้หลักการที่ว่า การปลูกต้นไม้หนึ่งต้น เราจะได้ต้นไม้ไปหนึ่งต้น แต่การปลูกคนดีหนึ่งคน เราจะได้คนดีหนึ่งคนพร้อมกับต้นไม้อีกหลายๆต้น การปลูกต้นไม้ในใจคนค่ะ โดยครั้งแรกๆที่เราทำโครงงานนะคะที่ยังไม่มีผู้ที่เห็นด้วยและสนับสนุน พวกเราจึงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนค่ะ แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ตอนกลางวันพวกเราจะช่วยกันย่ำบล็อกปั้นดิน
นี่ใช่ไหม
แต่พอตกเย็นพวกเราช่วยกันเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดสดและตลาดคลองถมต่างๆ
พระนั่น
ไม่ว่าอยู่ในอำเภอละหานทรายของพวกเราหรือว่าอำเภอนางรองและบริเวณใกล้เคียงค่ะ โดยพวกเรานะคะ จะนำเงินที่เราได้มาส่วนหนึ่งไปสร้างเตาถ่านการเรียนรู้ และอีกส่วนหนึ่งเป็นค่าข้าวค่าอาหารของพี่เลี้ยง แต่เงินที่พวกเราได้มานะคะ ก็ไม่เพียงพอสำหรับทุกๆคนจำนวนมากๆ พวกเราจึงใช้วิชาพึ่งตนเองค่ะ โดยการห่อข้าวจากที่บ้านมากินที่โรงเรียน และพวกเรานะคะยังได้ช่วยกันคิดสัญลักษณ์ขึ้นมาอีกด้วยค่ะ
ค่ะและสัญลักษณ์ของพวกเรานะคะ รูปหัวใจเปรียบเสมือนความรักความสามัคคี ต้นไม้รูปมือเปรียบเสมือนมือของเยาวชน ที่จะร่วมกันสร้างประเทศ และเชิดชูคำว่าธรรมสร้างชาติ สีเหลืองเปรียบเสมือนความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา สีเขียวเปรียบเสมือนความ อุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม สีธงชาติเปรียบเสมือนความเป็นปึกแผ่นของประเทศชาติ และล่างสุดนะคะ เปรียบเสมือนรากเหง้าและถิ่นฐานบ้านเกิดของพวกเราค่ะ โดยเราจะนำเอานักเรียน 3 ระดับผลการเรียนคือ เก่ง กลาง และอ่อน มาทำงานร่วมกันเป็นทีม และได้มีการจัดค่ายเพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ในรูปแบบของ เช้าบรรยาย บ่ายทำ ค่ำสรุป เพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ให้มี ทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียน ในเขตพื้นที่และต่างจังหวัดค่ะ และยังได้มีการรับจัดค่าย เพื่อให้เยาวชนมีความรักความหวงแหนแผ่นดินบ้านเกิด และรับสร้างศูนย์การเรียนรู้ตามหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยไม่มีค่าตอบแทนด้วยค่ะ และงานที่พวกเราทำนะคะ พวกเราทำบนความขาดแคลน และความขาดแคลนนี้นะคะ ได้สอนให้พวกเราได้รู้ว่า ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน เงินทองเป็นของมายาค่ะ ข้าวปลาค่ะของจริง
ครับ และสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเนี่ยเปรียบเสมือนชื่อของในหลวงนะครับ เราเป็นพลังแห่งแผ่นดินเราเป็นชื่อของในหลวงภูมิพลที่แปลว่าพลังแห่งแผ่นดิน เราเนี่ยได้เขียนตำราลงบนแผ่นดินด้วยศาสตร์พระราชา ซึ่งแผ่นดินเนี่ยเปรียบเสมือนกระดาษมือของเยาวชนทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนปากกา ซึ่งเราจะช่วยกันสร้างความจริงให้ปรากฏแก่แผ่นดินครับ ตัวอย่างที่ดีอ่ะมันมีค่ามากกว่าคำสอนครับ เราเนี่ยใช้หลักการที่ว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็น เราได้ทำห้องเรียนว่างดิน เราได้ห้องเรียนธรรมชาติ เราได้เรียนรู้วิชานอกกรอบ จะใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยวิชาพึ่งตนเอง และเราก็ได้ศูนย์กสิกรรมตามรอยพ่อสานต่องานพระราชดำริซึ่งเป็นประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม แล้วก็ เราสร้างศูนย์การเรียนรู้แล้วก็จะมีนักเรียนจากในโรงเรียนแล้วก็ต่างโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมีนักเรียนจากต่างจังหวัดด้วย แล้วก็เป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานที่ศูนย์กสิกรรมของพวกเรา พวกเราเนี่ยไม่ได้มอบความรู้ให้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งเราให้ลงมือปฏิบัติจริง ให้ทำจริง แล้วก็ให้ลงเรียนอยู่ในห้องเรียนธรรมชาติของพวกเรา จริงครับ ความรู้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนสี่เหลี่ยม ความรู้เนี่ยมีได้ทุกที่ครับ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมนันทนาการนะครับละลายพฤติกรรมเนี่ยเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยเกิดความรักความสามัคคีกันไม่แยกกันอยู่นะครับ ให้มีวินัยในตนเอง ก็เราก็จะมีกิจกรรมปลูกฝังจิตสำนึกนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม ให้ทุกคนเนี่ยเกิดความรักและหวงแหนแผ่นดินบ้านเกิดเกิดการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็อนุรักษ์วิถีชีวิตที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้นะครับ และยังได้สร้างสังคมที่ดีงาม สร้างสังคมที่อยู่เย็นเป็นสุข สร้างสังคมแห่งความพอเพียงและสันติ ไม่ทอดทิ้งกัน ให้มีวินัยในตัวเอง ความรู้ที่เรามีเนี่ยเราไม่ได้กระจายเฉพาะในโรงเรียนของเรานะครับ เราได้ไปขยายเครือข่ายโยกเกษตรโยธินต่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเราได้ไปตั้งศูนย์กสิกรรมอยู่ที่โรงเรียนหนองทุ่มศรีสำราญวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนในเครือข่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ การทำงานของเราแต่ละครั้งเนี่ยเราจะยึดหลักการวนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับหลักอันวอนะคะก็คือบ้านวัดและโรงเรียนค่ะเราทำงานร่วมกันกับสามสิ่งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมค่ะแต่พวกเรานะคะยังได้มีสื่อต่างๆเข้ามาหาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์ค่ะ
ครับอย่างเช่น หนังสือพิมพ์นะครับมีหนังสือพิมพ์เดลินิวส์หนังสือพิมพ์บ้านเมืองหนังสือพิมพ์ อะไรหนังสือพิมพ์นึงนะ
คมชัดลึกค่ะ
หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับแล้วก็จะมีรายการ Nation Radio แล้วก็รายการสโมสรจากทางช่อง3ตรงนี้แล้วก็รายการครอบครัวข่าวเด็ดจากทางช่อง3นะครับซึ่งเข้ามาถ่ายทำและสัมภาษณ์พวกเราชาวค่าย แล้วก็
ครับก็โรงเรียนของเราเนาะครับก็ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบและก็เยาวชนต้นแบบการอนุรักษ์พลังงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นรางวัลของอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ครับและสิ่งที่สำคัญนะครับ
เพิ่ง7 นาทีเองเหรอ
คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงเนี่ยได้เปลี่ยนทรงงานเพื่อหาทางรอดให้แก่ประชาชนของพระองค์ท่าน ซึ่ง ผมเนี่ย ได้ลงมือทำและผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาทำตรงนี้ เพราะมีบางคนไม่ยอมรับศาสตร์พระราชา ไม่มีกล้าเป็นลูกคุณหนูครับไม่กล้าจับจอบจับเสียมไม่กล้าจับมือสัตว์ คุณเป็นใครครับไม่กล้าจับมือสัตว์ไม่กล้าจับจอบจับเสียมแล้วพระเจ้าอยู่หัวเป็นใครครับ จับจอบจับเสียม ลงงานทรงงานหาทางรอดให้แก่ประชาชน ทำงานหนักมาตลอดทั้งที่มีดวงตาแค่ข้างเดียว ซึ่ง เพื่อหาทางรอดให้ประชาชนของท่านให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยเราได้ตอบแทน แต่ก็ยังไม่มากพอไม่สามารถเปรียบกับสิ่งที่ในหลวงทำได้ แต่พวกเราเนี่ยจะตั้งใจทำครับจะช่วยกันประกาศศาสตร์พระราชาให้แก่เยาวชนรุ่นหลังต่อไปครับ
ทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง แม้ปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ใครไม่เห็นช่างปะไร ขอแค่ใจรู้ว่าดีเท่านี้พอ
ใครจะว่าเราเชยก็ช่างเขาขอให้เราอยู่แบบพอมีพอกินและมีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน จริงไม่ได้เชยมันล้ำหน้าต่างหากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เขียนตำราลงบนแผ่นดินด้วยศาสตร์พระราชา เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน ทำให้ดูอยู่ให้เห็น พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น สู่ความพอเพียงมั่งคั่งและยั่งยืน
ครับ ซึ่งเรายังมีเวลา เราสามารถทำได้เราทำนะครับ เนี่ยทุกคนนะ มองไปที่สูงอย่าลืมที่ต่ำมองแต่ฟ้าอย่าลืมมองดิน อาจมีบางคนนะครับเข้ามาหางานทำในกรุงเทพจนลืมบ้านเกิดของตัวเอง แผ่นดินที่ยั่งยืนที่สุดก็คือแผ่นดินบ้านเกิดนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ย พอหมดยศพอเกษียณไปแล้วเนี่ยก็ต้องกลับบ้านไปทำนานะครับทำนาทำสวนทำไร่เหมือนเดิม ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ย รักและศรัทธาพระเจ้าอยู่หัวตายแทนพระเจ้าอยู่หัวได้ แต่ไม่ต้องตายหรอกครับในเมื่อตายไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไร สู้อยู่ต่อและทำความดีถวายในหลวงดีกว่าครับ ไม่มีใครบอกให้พวกเราทำอย่างนี้หรอกนะครับ แต่ที่พวกเราทำเนี่ยเพราะพวกเราคิดว่าเกิดอีก10 ชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลขอบคุณครับ